ทำไมลูกชายคนหนึ่งถึงถึงกับผลักพ่อชราของตัวเองออกจากบ้าน แต่กลับทรุดลงร้องไห้ทันทีเมื่อเห็นสิ่งเล็กๆในมือพ่อ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล และคุณไม่มีวันเดาได้ว่าคืออะไร ลมเยียวพันด้วยแรง ฟูลอยคลุรอบบ้าเก่าทรุดโทรม ลูชาบานอย่างรุนแรง พ่อชราก้าวออกมาช้าๆ เท้าสั่นไหลราวจะสุ แสงแดดบาดตา กลิ่นดินแห้ลอยแต่จมูก เสียงประตูถูกผลักกังวา ลูกชายตะโกราวใส คำพูดสั้นกระแทใจพ่อจนสะท้อ พ่อหันหลัดช้าๆ ไหล่โค้ละเหมือนจะแตกเป๊เซียน ก้อนกรวดตำฝาเท้า แต่พ่อไม่ราแม้สะเดีย ลูกชายอยู่นิ่ง ลมหายใจหอบสะที เสียงหัวใจเต้นดังในอกจนได้ยิชัด เขาไม่คิดว่าภาพพ่อล้มลงตรงหน้าจะทำให้ตัวชาไปทั่ว ดินแห้ฟุ้งขึ้น มือพ่อสั่นระริวคล้ายกำลังคว้าอะไรบางอาในอากา ลูกชายรีบเข้าหา หัวใจเหมือนถูกบีบแรงจนแทบหายใจไม่ออก เขาเอื้อมมือไปแตะบ่าเหี่ยวบางนั้น แต่ในเสี้ยวนาทีนะ เขาเห็นบางอาในมือพ่อ บางอาที่ทำให้เข่าทรุดลงทันที น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว นิ้วพ่อกำของบางอาไว้แน่ กระดาษเก่าเหี่ยว ขอบฉีกเละ สีซีดจนแทบมองไม่ออ ลูกชายมองใกล้เข้า หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกจัด เสียงลมเนียงลงเหมือนไม่มีอะไรรอบตัว เขาเห็นรอยปากกาเมื่อลา ลายเซกยุคยิกที่คุยตา เป็นตัวหนังสือที่เขาเคยเขียนใส่พ่อตอนเด็ก ประโยคสะเตือบเตือบ คำที่พ่อเคยพกติดตัวไว้เสมอ ลูกชายมือสั่น ปลายเล็บจิกฝ่ามือแน่น สมองเหมือนดับวูบไปชักรู่ ขาอ่อนแรงจนแทบสุ เขาค่อยๆแง้มกระดาษออก และในชะเสียวนาทีนะ ดวงตาพ่อที่พร่ามัวเงยขึ้น มีแววบางอา บางอาที่ทำให้ลูกชายสถานในอก เสียงหายใจพ่อแผ่วเบา แต่มือยังยื่นกระดาษมาให้ ราวกับอยากให้ลูเห็นมันชักรังสุดท้า และขณะที่ลูกชายรับมันไว้ เงาของบางอาดำๆหลังบ้านก็ไหวว่าผ่านสายตาเขา เงานั้นขยับเร็วจนสายตาแทบตามไม่ทัน ลูกชายหันขวับ ลมหายใจสะดุดในคอ เสียงกรอบแกรบมาจากกอไม้รกทึ เหมือนมีใครบางอาเหยียใบไม้แห้ เขากำกระดาษในมือแน่ เหงื่อซึมตามไรผมแม้อากาศจะเยะ หัวใจเต้นทีจนเจ็บชายอก พ่อชราพยายามยกมือเตือ ปลายแขนสักราวจะหลุจากบ่า ดวงตาพ่อเบิกล้า เหมือนอยากบอกบางอสำคัญ แต่เสียงกลับขาดหายกลางคัน ลูกชายก็มองกระดาษในมือ ลายเซ่สบนหน้ากระดาษดูเหมือนจะเคลื่อนไหว ราวกับหมึกกำลังเลื่อนไปตามจังหวะหัวใจเขา คำบางคำปรากฏขึ้นชัดเจน คำนั้นทำให้ลมหายใจเขาหยุดนิ่ง และในชะเสี้ยวนาทีต่อมา เสียงฝีเท้าหนักๆก็กระแทกพื้นดินอยู่ด้านหลัด ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้จนได้กลิ่นดินชี้แรงขึ้นทุกวินา ลูกชายหันกลับไปอย่างช้า ต้นคอเหี่ยววาบ ขนลุกสู้ขึ้นพร้อมกัน ฝีเท้าหนักๆยังคืบเข้ามา แต่กลับไม่เห็นใครในลานโล่ง มีเพียงเงาดำผิดรูปร่างทอดยาวบนพื้นดินแตกร้า ยาวเกินจะเป็นของมนุษย์ ยาวจนล้ำเลยไปถึงปลายเท้าพ่อชรา ลูกชายถอยหลัง ส้นรองเท้าขูดกับดินดังแห้งๆกลิ่นดินชี้แรงขึ้นกว่าเดิม ปนกับกลิ่นเหล็กคมๆที่คุ้นแปลกในจมูก พ่อชราขยับริมฝีปาก เหมือนพยายามเอ่ยบางอา แต่เสียงกลับหลุดออกมาเป็นเพียหอบสัตว์ ลูกชายก็มองกระดาษในมืออีกครั้ง ลายเซ่ซะที่เคยอ่านไม่ออเริ่มปรากฏชัดขึ้นราวกับมีใครเขียเพิ่มลงเมื่อชักรู่ ตัวหนังสือบิดเบี้ยวแต่สื่อความหมายได้ตรงจะ ใจเขากระตุกกวาบ กล้ามเนื้อตึงจนเจ็บไปทั้งหลัด ขณะเขากำลังอ่านคำบนกระดาษนะ พื้นดินข้างหลังก็ยุบตัวลงเละ เหมือนมีอะไรหนักมากเหยียอยู่อีกครั้ง ใกล้จนลมหายใจเขาสั่นในอก ใกล้จนเงาดำนะทาบขึ้นบนกระดาษที่เขาถืออยู่ เงาดำนะเลื้อนทาบลงบนกระดาษ ลายเส้บนหน้ากระดาษเหมือนสัตว์ ราวกับเตือนให้รีบตัดสิ่งที่ยังค้างในใจ ลูกชายหายใจเข้าลึก เสียงลมพัดออกคลุ้งรอบบ้านเก่าสุดโซ เขาเงยหน้าขึ้น พบว่าเงาดำนะค่อยๆหดสัง เหมือนละลายไปกับอากาศเย้ชื้อ พ่อชราเอื้อมมือมาแตะแขนเขา แรงบีบเบาๆแต่หนักแน่นพอให้หัวใจเขาสั่น ดวงตาพ่อพร่ามัวแต่มีแววอบอุ่นบางอา แววที่เขาไม่เคยมองนานมาแล้ว ลูกชายนั่งลงข้างๆพ่อ เขาคลี่กระดาษออกอีกครั้ง อ่านข้อความสุดท้ายที่ซีดจางจนแทบมองไม่เห็น ลูอย่าที่พ่อ หัวใจเขาสั่นสะถา เหมือนจมดิ่งลงไปในบ่อความทรงจำเดิม ภาพพ่อตอนดูแลเขาสมัยเด็กผุดขึ้นทีละช่วง ทีละรอยยิ้มทีละแผลที่พ่อเคยปกป้อ เขาเก็บกระดาษแน่ แล้วประคองพ่อขึ้นอย่างทนุถนอ ลมพัดผ่านอีกครั้ง คราวนี้อบอุ่นกว่าที่รู้สึกมาตลอดเยะ พ่อเอนศีรษะกับไหล่เขา เสียงลมหายใจสม่ำเสมอขึ้น ราวกับปล่อยบางอาออกจากใจไปครั้งสุดท้าย เงาดำบนพื้นดินหายไปหมดสิ้ เหลือเพียงเงาสองเงาทาบข้างกัน ใต้แสงเย็นอ่อนของเยวะ ลูกชายหลับตาลงช้าๆเหมือนให้คำสัญญาในใจ คำสัญญาที่พ่อได้ยินแม้เขาจะไม่ได้พูดออกมา และค่ำวันนะ บ้าเก่าทรุดโทรมก็เงียบสงบไปครั้งแรกในรอบหลายปี ราวกับยอมปลอบประบาดแผลทั้งหมดให้จบลงตรงนะ